สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปดูความหมายของดอกกุหลาบในแต่ละสีกันนะคะ ว่ามีความหมายว่าอะไรกันบ้าง ก็เริ่มตั้งแต่สีแรกเลยนะคะ นั่นก็คือกุหลาบสีขาวค่ะ เขาบอกว่าดอกกุหลาบสีขาวเนี่ยนะคะ มักจะแสดงถึงความบริสุทธิ์ ไร้เดียงสาและความอ่อนเยาว์นั่นเองค่ะ ส่วนดอกกุหลาบสีครีมหรือสีงาช้างนะคะ ความหมายก็คือว่าเป็นตัวแทนของความมีเสน่ห์ค่ะ หรือความรอบคอบแล้วก็ความสง่างามค่ะ กุหลาบสีงาช้างนะคะ ยังแสดงถึงความร่ำรวยแล้วก็สมบูรณ์แบบด้วย สีต่อไปนะคะก็คือดอกกุหลาบสีเหลืองค่ะ ความหมายนะคะก็หมายถึงว่ามิตรภาพ ความยินดี ความห่วงใยนะคะ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือสื่อถึงความอบอุ่น ความยินดีและความเสน่หานั่นเองค่ะ ตลอดจนบ่งบอกว่าโชคดีนั่นเอง กุหลาบสีโอ Rose นะคะ หรือว่าสีพีช ความหมายของดอกกุหลาบสีนี้นะคะ สื่อถึงความสุภาพอ่อนโยน จริงใจแล้วก็กตัญญูค่ะ อาจจะเป็นการดีนะคะสำหรับการใช้เพื่อกล่าวคำขอบคุณค่ะ สีต่อไปนะคะก็คือดอกกุหลาบสีส้มค่ะ ความหมายของดอกกุหลาบสีส้มนี้นะคะ ก็คือจะหมายถึงความปรารถนา ความหลงใหล แล้วก็ความกระตือรือร้นนั่นเองค่ะ สีต่อไปนะคะ ดอกกุหลาบสีชมพูค่ะ ความหมายของดอกกุหลาบสีชมพูนะคะ ก็คือว่าสามารถแสดงถึงความเป็นผู้หญิง ความสง่างาม ความปราณีต และความอ่อนหวานค่ะ ดอกกุหลาบสีแดงนะคะ ความหมายของเขาก็คือ หมายถึงความรัก ความโรแมนติก และความปรารถนานั่นเองค่ะ นี่เลยค่ะ มาดูสีนี้กันต่อนะคะ นั่นก็คือดอกกุหลาบสีม่วงค่ะ หรือว่าสีลาเวนเดอร์นั่นเอง ความหมายของเขานะคะ ก็คือจะเป็นกุหลาบที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แต่น่าทึ่งที่สุดเลยค่ะ ซึ่งสามารถสร้างความโดดเด่นได้ สัญลักษณ์ของเขานะคะ ก็จะหมายถึงความลุ่มหลงค่ะ ความพิศวง ความงดงาม แล้วก็ความลึกลับ เช่นเดียวกันกับรักแรกพบ หรือว่าความลุ่มหลงตั้งแต่แรกพบนั่นเอง ต่อไปนะคะ เป็นดอกกุหลาบสีเขียวค่ะ สีเขียวนะคะ เป็นสีของชีวิต การเติบโต แล้วก็ยังสามารถเป็นสัญลักษณ์ของความร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์ และความอบอ้อมอารีได้ด้วยค่ะ เรามาดูความหมายของกุหลาบสีน้ำเงินกันบ้างค่ะ เขาบอกว่าเป็นตัวแทนของความลึกลับนะคะ การมอบดอกกุหลาบสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินเนี่ยให้กับใครสักคนนะคะ มักจะมีความหมายว่าคุณนี่ยอดเยี่ยมมาก แล้วก็จะไม่เหมือนใครด้วย เพราะว่ากุหลาบสีน้ำเงินนี้นะคะ เหมาะสำหรับผู้หญิงที่ดูลึกลับ แล้วก็ดูไม่เหมือนใครนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็คือดอกกุหลาบสีดำค่ะ ความหมายของดอกกุหลาบสีดำนะคะ ก็จะเป็นดอกกุหลาบที่ลึกลับ สามารถถ่ายทอดความหมายที่มากมายด้วยนะคะ สีดำเนี่ยมักมีความหมายเหมือนกันกับความตาย แล้วก็การไว้ทุกข์นั่นเอง แน่นอนว่ามันมักใช้ในงานศพนะคะ แต่กุหลาบสีดำก็มีความหมายในเชิงบวกมากขึ้น นั่นก็คือดอกกุหลาบสีดำเนี่ยสามารถแสดงถึงการยืนหยัดเพื่อจุดเริ่มต้นใหม่ของสิ่งใหม่ๆนั่นเองค่ะ และก็ยังแสดงถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญด้วย กุหลาบสีดำนะคะ สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดความมุ่งมั่นนะอ่าเกิดความมั่นใจด้วยการส่งสัญญาณถึงการเกิดศักราชใหม่ และยังสามารถนำความหวังและความกล้ามาสู่ตัวของผู้ให้และผู้รับได้นั่นเองค่ะ สีนี้นะคะก็คือดอกกุหลาบหลากสีค่ะ ดอกกุหลาบหลากสีนะคะ เป็นสีที่ไม่เหมือนใครเนาะ อย่างตัวอย่างเนี่ยก็คือเป็นกุหลาบหลากสีที่มีหลายสี อย่างเช่น สีเหลืองที่มีปลายเป็นสีแดง ก็อาจจะหมายถึงมิตรภาพนะคะ หรือว่าการตกหลุมรักก็ได้ ในขณะที่ดอกกุหลาบสีชมพูและสีขาวก็อาจจะเป็นของขวัญที่สมบูรณ์แบบในการกล่าวขอบคุณเพื่อนที่ดีที่สุดค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือดอกกุหลาบคละสีค่ะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ดอกกุหลาบสีแดงและสีเหลืองนะคะ ก็จะบ่งบอกถึงความสุขและก็ความร่าเริง ในขณะที่การผสมผสานของดอกกุหลาบสีแดงและสีขาวนะคะ ก็ยังสามารถเป็นสัญลักษณ์ของความสามัคคีทำให้ดอกกุหลาบชุดนี้นะคะ เป็นตัวเลือกยอดนิยมเลยสำหรับงานแต่งงานนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับความหมายของดอกกุหลาบในแต่ละสีเนาะทีนี้ก็ทำให้เราทราบแล้วว่าเราจะมอบกุหลาบสีไหนให้กับใครฐานะอะไรยังไงกันดี แต่ที่แน่ๆค่ะ เรารีบไปหาดอกกุหลาบสวยๆมาปลูกกันดีกว่าค่ะ เอาไว้ชื่นชมเองเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ